ง่วงตาจะปิดอยู่แล้วลูก นาไปนอนก่อนนะลูกนะเดี๋ยวตื่นมาก็เล่นโอ้ยหาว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  ตาแดงเนี่ยไปนอนอีกรอบไปลูกไปไป
ของรักของข้ากับศัตรูของข้า ผมเริ่มต้นมาแบบนี้ไม่ต้องงงนะครับ ส้มจุกมีนาเนี่ย ที่รู้มาก็คือจะมีอยู่2คนครับที่เธอเขายอมรับ ส้มจุกจะเป็นทุกอย่างให้แค่2คนเท่านั้นตอนที่เธออยู่กระบอกคู่ นั่นก็คือพี่ต้ากับพี่จันครับ พี่ต้าเนี่ยไม่ค่อยจะตามใจหรอกนะครับ อยู่กับพี่ต้าเนี่ยเธอจะอดเที่ยว พี่ต้าไม่ค่อยจะกล้าพาออกไปแบบเดี่ยวถ้าไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนน้องเนี่ยก็เลยอดเที่ยวไปตามระเบียบ ทุกอย่างมาตกอยู่ที่พี่จันครับ เธอคนนี้ไม่เคยกลัวอะไร ก็คิดว่าเธอเอาอยู่อยู่เสมอ เป็นคนที่อยากให้เด็กอิสระวิ่งเล่นไปจุดไหนก็ได้ เราพูดกันแบบง่ายๆเลยนินทากันซึ่งหน้านั่นก็คือตามใจว่าเธอจะทำอะไร เธออยู่กับฉันเธอสามารถทำได้ทุกอย่าง จุดเริ่มต้นมันเป็นแบบนั้นครับและคนที่ให้โอกาสนั้นเสมอมาก็คือส้มจุกมีนาครับ
ไปนอนก่อนไปลูกไปเดี๋ยวมาเล่นใหม่ไป ไปนอนในคอกไป
พอพี่จันมาหาเธอ เธอลืมพ่อของเธอทันทีไม่สนจริงๆนะครับ เฝ้าแต่พี่จันจริงๆ ที่เฝ้าน่ะอ้อนขอเที่ยวครับ ไม่ได้อ้อนเพื่อจะขอของกินอะไรหรอก พอมาถึงเธอก็ใช้ลูกอ้อนด้วยวิธีการเคาะประตูบ้าง เคาะโซ่บ้างเขย่ามันเข้าไป สุดท้ายก็ต้องยอมถอดสลักประตูพาออกไปเที่ยว พี่จันก็เลยได้เป็นของรักของข้า มาถึงพี่จักรซึ่งเป็นศัตรูของข้า อันนี้ถือว่าเป็นความโชคร้ายของพี่จักรก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าจักรนั้นมีหน้าที่ support หมอ เวลาจะเจาะเลือดก็จักร เวลาจะชั่งน้ำหนักก็จักร ต้องทำหน้าที่เป็นผู้จับตัวหรือใบหูของส้มจุกอยู่เสมอ สุดท้ายทุกอย่างก็ตกอยู่ที่จักรครับ เพราะว่าจักรทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนส้มจุกมีนาเขาจำได้ ผู้ชายคนนี้มาเมื่อไหร่ หนูเจ็บตัวเมื่อนั้น ไม่ได้ห้ามเข้าใกล้ตัวหนูนะ กลายเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของส้มจุกมีนา
บอกหมอให้ไวไวตามิวจะหมดแล้ว ได้ไหม
ก็คือมันเข้าไปแล้วมันสะบัดมือออก เดี๋ยวรอบหน้าเราไม่ได้
<laughs> งอนไม่จักเลย เออ โกรธเลยลูก โอ้ มาเร็วเร็วไปดีกันเร็วดีกันเร็วลูกเร็ว เราแค่ขอเจาะเลือดหน่อยลูก <laughs> ไปไปเร็วเร็วไปดีกับพี่ฐานหน่อยลูกเร็ว เร็ว
ดูตามองอยู่
<laughs> ไม่เอากับพี่จักรละ งอนอ่ะ ไม่เอาจักร
จนย้ายมาอยู่ลำปางเลยคิดดูสิครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยจักรพยายามมาง้อขอคืนดี พยายามทำทุกอย่างแต่ไม่พ้นเสียงครางเสียงขู่ อย่าเข้าใกล้ตัวหนูโดยเด็ดขาด จักรเอ้ย รับกรรมแทนหมอวิว ปัจจุบันเนี่ยพิสูจน์ไม่ได้นะครับ ถ้าจักรมาลำปางจะจำจักรได้ไหม หรือถ้าจำได้จะขู่จักรอีกไหม
พี่จักรเอายามาง้อ คุยกันดีๆนะอย่าตีกันนะ <laughs> เคี้ยวไปน้องจักร
อ่ะก่อนจะจบดูช้างหาวไปด้วยกันครับน่ารักนะหาวของส้มจุกมีนาเนี่ยไฮโซมาก และก็ก่อนจบอีกสักคลิปตดก่อนนอนเมื่อกี้ผมบอกว่าไฮโซไปอยู่หยกๆตอนนี้กลับมาโลโซแล้วครับได้ทุกอย่างเลยครับสำหรับเธอตัวนี้เป็นทุกอย่างให้ทุกคนได้จริงๆนอนก็ยังตดได้
อยู่มาเหยียบเท้าเลย